ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มากับคลิป จะเรียกว่าอะไร อุทาหรณ์ <laughs> ไปเรื่อยนะก็ ถือว่าเป็น บทเรียนแล้วกันบทเรียนแล้วกันนะครับ ก็เผื่อใครแบบ ผมว่าทุกคนนะทุกวันเนี้ยเอ่อช้อปปิ้งในออนไลน์กันเยอะครับ แล้วก็อย่าพลาดเหมือนผมแล้วกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิปนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาโจมตีใครหรือว่าอะไรนะ มันเป็นแบบความผิดพลาดของผมเอง ย้ำนะครับ ว่ามันเป็นความผิดพลาดของผมเอง ทั้ง Shopee Lazada แล้วก็ TikTok ทุกแอป มีส่วนดีส่วนเสียของกันและกันอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีแค่เฉพาะส่วนดีด้วยซ้ำเพราะว่าเขาพยายามปรับปรุงในเรื่องของส่วนที่แย่หรือว่า complain มาตลอดนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะ ฟังให้สนุกนะครับ เป็นบทเรียนแล้วก็ อย่าทำตามผมนะ <laughs> อย่าโดนเหมือนผมนะ ผมพลาดเองนะครับ บ๊ายบาย
คือเกมนี้อาจจะแพ้นะ ผมอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องเกมนะ เดี๋ยวผมผมก็เล่นไปเรื่อยแล้วผมก็จะบ่นไปเรื่อย คือวันเนี้ยวันนี้อย่างที่ทุกคนทราบแล้วว่าวันนี้มันเป็นวันที่สิบเดือนสิบไม่ว่าจะเป็นวันที่เก้าเดือนเก้าแปดเดือนแปดเจ็ดเดือนเจ็ดหรือว่าสิบเดือนสิบอะคือพวกพวกเนี้ยครับมันจะมีอีเวนต์เว้ยไม่ว่าจะเป็น Lazada ทางหรือว่าทาง Shopee หรือว่าทาง TikTok เองครับมันจะมีอีเวนต์ในในส่วนของการลดราคาใช่ไหมครับ ซึ่ง ซึ่ง Shopee เองก็เหมือนกันนะครับผมอ่ะอย่างที่ผมบอกกับทุกคนเลยนะครับว่าวันนี้ผมจะซื้อในเรื่องของโทรศัพท์ใหม่ อันนี้ไม่ย้ำก่อนนะโทรศัพท์ใหม่นี่ไม่ใช่เครื่องหลักนะครับ เครื่องหลักผมก็ยังใช้เครื่องนี้อยู่แหละ แต่ที่ผมจะซื้อก็คือเครื่องสำรองครับ ตอนนี้ผมก็เลย ผมก็เลยลังเลว่าผมจะซื้อในส่วนของเอ่อแท็บเล็ตดี หรือว่าผมจะซื้อในส่วนของโทรศัพท์ดี เพราะว่าอย่างที่บอกเลยครับว่าผมต้องการโทรศัพท์ในการ เล่น อี ไอ ดี หนึ่งด้วยครับ ในส่วนของ One Piece Bounty Rush แล้วก็ทำในหลาย ๆ อย่างด้วยครับ อืม ผมก็เลยลังเลว่าจะเอาแท็บเล็ตหรือว่าจะเอาโทรศัพท์ดีครับ แท็บเล็ตมันจะได้แบบดูหนังดูอะไรได้แบบละเอียดกว่ามันสะใจกว่าอะไรแบบเนี้ย ซึ่งผมก็มีการลังเลเว้ยแล้วก็ล่าสุดนะครับก็คือ ผมก็ไปเทียบราคาทั้ง Shopee Lazada แล้วก็ TikTok นะครับ เทียบหมดอะ เทียบหมดอะสุดท้ายผมก็เลยเลือกทางของ Shopee นะครับ ซึ่ง Shopee อะมันจะมีมันจะมีระบบไอ้นี่เว้ย Shopee มันจะมีระบบผ่อนครับ อ่า Shopee มันมีระบบผ่อนเว้ยซึ่งแต่ก่อนมาผมเองก็ไม่ไม่เคยสมัครเลยนะ เพราะว่าผมไม่อยากผ่อนครับ เอาพูดตรงๆเลยผมไม่ไม่อยากผ่อน ทีเนี้ยถามว่าทำไมผมผมเลือก Shopee เพราะ Shopee มีโค้ดส่วนลด ได้ราคาดีกว่าครับ แต่โค้ดส่วนลดมันเนี่ย มันต้องไปสมัครระบบผ่อนของมันก่อนครับ ผมว่าอ่ากูยอมกูยอมสมัครระบบผ่อนมึงก็ได้ อ่า พอผมสมัครไปปุ๊บมันจะเด้งโค้ดส่วนลดซึ่งซึ่งเดี๋ยวนี้นะปัจจุบันอ่ะทางทางแอป Shopee อะครับเขาจะส่วนใหญ่อะถามว่า เขาจะให้โค้ดส่วนลดกับคนที่สมัครระบบผ่อนนะลองลองไปดูนะครับ ส่วนใหญ่นะผมผมย้ำว่าส่วนใหญ่นะครับถามว่าแบบเออคนที่แบบไม่ผ่อนคนที่ไม่เคยใช้ระบบนี้มีไหมมันก็มีนะคือแต่ก่อนผมก็ไม่เคยผ่อนเลยที่ผมผ่อนเนี่ยเพราะว่ามันได้โค้ดส่วนลด คือผมชอบจ่ายสดมากกว่าแล้วผมก็เตรียมตังค์ไว้แล้วเว้ย ผมก็เตรียมตังค์ไว้แล้วเว้ยอ่ะอ่ะเล่าต่อนะผมก็เลยเลือกอันนี้ไปพอผมกดปุ๊บ โอ้ย พอผมกดปุ๊บอ่าเฮ้ยมันได้โค้ดมาผมก็กดลดราคาไปครับ ผม ผมจะซื้อไอ้นี่นะมันห้าพันมันห้าพันบาทใช่ปะแล้วก็มันได้โค้ดมามันก็จะตกเกือบสี่พันเก้าครับประมาณสี่พันเก้านะลดมาเกือบสองร้อยแต่โดนค่าส่งไปอีกประมาณร้อยหนึ่งครับ ประมาณสี่พันเก้านะครับทีนี้อ่าผมก็กดกดไปปุ๊บ อ่า กดไปสี่พันเก้าโอเคไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยมันก็ลดราคาจากที่กูไอ้นี่ไว้วะ กูก็ใช้โค้ดลดราคาแล้ววะ ทีเนี้ย พอผ่านไปสักพักหนึ่งเฮ้ยผมว่า เงินมันเหลือว่ะ <laughs> เงินมันเหลือว่ะ ไปซื้อเอ้ยอยากได้หม้อทอดไร้น้ำมันดีกว่าวะเดี๋ยวผมไปซื้อหม้อทอดไร้น้ำมันดีกว่าวะ ผมก็เออไปดูหม้อทอดอ้าว มันมีโค้ดแบบมันมีโค้ดแบบอื่นด้วยนี่หว่า แล้วโค้ดแม่งมาเต็มเลยปุ๊บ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  แล้วผมแม่งคือผมไม่โง่ไง ผมไม่โง่ไปกดแบบกดไอไออันนั้นอะโดยที่แบบไม่ได้ดูว่าเอ้ยยังมีโค้ดตรงนี้ตรงนี้คือผมไม่ได้ไปกดรับโค้ดเลยครับ โคตรแบบโคตรเซ็งอะแล้วแบบ จากที่แบบไอเนี่ยผมได้โค้ดลดมาประมาณสองร้อยบาทด้วย ผมได้โค้ดลดมาประมาณสองร้อยบาท แต่คือแบบจริงๆอ่ะมันจะมีโค้ดแบบที่ผมจะได้ลดประมาณสี่ประมาณสามถึงสี่ร้อยบาทอ่ะเออ เนี่ยอันนี้คือความโง่ของผมเลยเว้ย คือเงินผมหายไปฟรีๆแบบสองร้อยบาทเลยโคตรเซ็งเลย อันนี้จริงๆนะแล้วผมไปกดตะเกียผมแม่ง <laughs> ผมแม่งไปกดไอ้นี่เว้ยผมแม่งไปกดคือทาง Shopee อ่ะมันจะมีระบบไอ้นี่ครับ มันจะมีระบบคืนเงินครับเออผมก็ไปกดยกเลิกเว้ยแต่คือผมอยากได้เครื่องนั้นแหละเอาจริงๆอ่ะผมก็อยากได้เครื่องนั้นแหละ ผมแม่งก็ไปกดยกเลิกยกเลิกพอผมไปกดยกเลิกปุ๊บ ผมนึกว่ามันจะยกเลิกได้เลยไง คือไอ้เรื่องเงินน่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมึงค่อยโอนกูที่หลังก็ได้เดี๋ยวกูสั่งใหม่ เข้าใจเข้าใจผมมาที่ที่ผมคิดนะคือแบบเออเรื่องเงินอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวกูสั่งใหม่เดี๋ยวกูจ่ายไปก่อนแล้ว Shopee มึงค่อยมึงค่อยโอนกูที่หลัง กูไม่ซี กูไม่ซีเลย ทีเนี้ย
ทีเนี้ย คือถ้ามันจะยกเลิกอะครับทาง Shopee อะถ้ามันจะยกเลิกอะมันต้องให้ตัวผมเองกับทางของเอ่อผู้ขายสินค้าครับยกเลิกพร้อมกันอะแบบระบบสมัครใจอะไรแบบนี้ครับ ซึ่ง ไอ้ร้านที่ผมซื้ออะมันเป็นร้าน official มันไม่มาตอบหรอก และโค้ดโค้ดส่วนลดนะครับมันวันที่สิบเดือนสิบใช่ป่ะมันก็วันสุดท้ายแล้วอ่ะคือถ้าผมไม่ไม่รีบใช้ตอนเนี้ย ผมก็คือผมว่าไม่ได้แล้วไงแล้วไอ้เครื่องเนี้ยก็คือเครื่องที่ผมอยากได้อยู่พอดีเว้ย มันเป็นเครื่องที่ผมอยากได้อยู่แล้วครับ ผมก็เลยโอ้ยเอาไงดีวะเอาไงดีวะ คือถ้ามันไม่ตอบอ่ะมันก็จะมีเวลาหนึ่งวันเว้ยถ้าถ้าทางแอดมินเขาไม่ตอบหรือว่าไม่กดยกเลิกไม่อะไรอ่ะมันก็จะคืนเงินผมในหนึ่งวันแต่ ถ้ามันเกินเที่ยงคืนตอนเนี้ย ถ้ามันเกินเที่ยงคืนอ่ะ โค้ดส่วนลดผมก็ไม่ได้ เออ ถ้ามันเกินเที่ยงคืนโค้ดส่วนลดผมก็ไม่ได้ผมก็เลยต้องตัดใจ จากส่วนลดสามสี่ร้อยไปเอาแค่สองร้อยบาทเนี่ย ก็เลยกดยกเลิกไปกับกีนะก็ไม่เป็นไรนะถือว่าแบบเออรอบหน้าเราก็ต้องแบบ รอบคอบให้มากกว่านี้นะครอบให้มากกว่านี้นะ ก็เสียดายไปเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรนะ ผมซื้ออันนี้นะครับผมซื้อ Honor นะครับ มีใครรู้จัก Honor ปะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าจะไว้ใจครับ มันก็เป็นความผิดพลาดของผมด้วยอ่ะเอาจริงๆเสียแบบเซ็งเหมือนกันอ่ะ แล้ว เออเดี๋ยวพูดเรื่อง Shopee หน่อยคือไอ้ Shopee อะครับไอ้ที่บอกผมบอกว่ามันมีระบบผ่อนใช่ป่ะซึ่งผมเองก็ไม่รู้เว้ยว่า เวลาเวลาผมจะซื้ออย่างอื่นต่ออย่างอย่างสมมติว่าผมจะไปซื้อหม้อทอดอย่างเงี้ย ผมซื้อโทรศัพท์เสร็จแล้วใช่ป่ะผมก็จะไปซื้อหม้อทอดไร้น้ำมันต่อใช่ป่ะครับทีเนี้ยผมกดหม้อทอดไร้น้ำมันไปปุ๊บผมจะจ่ายสดเลยนะเว้ยผมจะจ่ายสดทีเดียวอ่ะ ด้วยความที่ผมสมัครไอ้ระบบผ่อนไปแล้วอ่ะมันจะแบบยืนมันจะเปิดหน้าปุ๊บอ่ะมันจะเปิดหน้าไอ้นี่เลยนะแบบ หนึ่งเดือนสามเดือนห้าเดือนหกเดือนคือมันจะแบบมีระบบผ่อนให้เลยอ่ะ
อันนี้ก็พูดไว้เฉยๆนะครับ ส่วนหม้อทอดผมจ่ายสดไปเลยนะครับ ส่วนโทรศัพท์อ่ะคือผมแม่งตอนแรกผมแม่งไม่รู้เว้ย เดี๋ยวเล่าให้ฟัง คืออย่างอย่างที่บอกอ่ะ เดี๋ยวขอดึงก่อน อย่างที่บอกอะครับว่าไอ้โทรศัพท์ผมอ่ะผมใส่โค้ดไอ้นี่ใช่ไหมมันจะตกอยู่ประมาณสี่สี่พัน สี่พันแปดสี่พันเก้าครับอ่ะ ใส่โค้ดแล้วนะแบบแบบใส่โค้ดแล้วนะมันจะตกสี่พันแปดสี่พันเก้าครับแล้วทีเนี้ย ผมเข้าไปดูในระบบเอ้ยผมเข้าไปดูในระบบผ่อนเว้ยเอ้ย หรือว่าเรายังไม่ใส่โค้ดวะ มันมีมันมีให้จ่ายนะแบบหนึ่งเดือนสองหนึ่งเดือนสามเดือนห้าเดือนหกเดือนอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยผมก็งงในใจเอ้ยทำไมหกเดือนมันเหลือแค่สามพันบาทวะ ทำไมหกเดือนมันเหลือแค่สามพันบาทวะ เอ้ยหรือว่าเรายังไม่ได้ใส่โค้ดหรือว่ามันเป็นโปรโมชั่นของไอ้ทาง Shopee วะคือผมไม่ไม่รู้จริงๆไงทำครั้งแรกเลยครับ สุดท้ายอ๋อ กูกดหกเดือนไป พอกูกดหกเดือนไปปุ๊บมันให้จ่ายส่วนที่เหลือผมตรงนี้ผมจ่ายให้หมดไปเลยทีเดียวดีกว่าครับผมไม่ไม่ชอบผ่อนเว้ย อันนี้เรื่องจริงนะผมไม่ค่อยชอบผ่อนอ่ะมันแบบยิบย่อยอ่ะต้องมานั่งจ่ายแล้วแบบเวลาถ้าเราลืมไปแม่งจะมีแบบ เดี๋ยวมีปัญหาถ้าเราลืมอะไรแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันครั้งแรกด้วยครับประเด็นเลยอ่ะ ไม่เคยทำมาก่อน ไอ้โทรศัพท์ผมก็เลยเลือกผ่อนนะแล้วก็หม้อทอดผมก็เลยจ่ายสดไปเลยนะครับเพราะว่าไม่อยากไม่อยากมีหนี้อะไร มันจะตายแล้วนะ ฆ่ามันให้ได้นะลูกโอ้ยฆ่าอีกร้ายกูอีก ล้าอีกหนึ่งแม่ง ถอยไปดิ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ ปาดเขาหน้าให้เอ้ยจะตายแล้ววะ โอ้ย ดึงเปล่า ดึงเปล่า <laughs> คือแบบรอ รอ skill รีอ่ะ <laughs> ผมรอ skill รีอ่ะแล้วก็ เข้าไปปาดเขาเฉยๆอ่ะ เอา เอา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 เต็มที่ลูก เต็มที่ลูก เต็มที่ลูก โอ้ย อ่ะเต็มที่ลูกอ่ะโดนไปสองสับ หนีกัน อย่าตีนะ อืมสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงกลางโดน โหแพ้ผมว่าแน่สิบวิ โอ้ไม่ตายด้วยลุกขึ้นมา อ่าเอ้ยชนะว่ะ เฮ้ยได้ เอ็ม วี พี ด้วย น่าจะได้ เอ็ม วี พี นะแต้มผมแปด เดี๋ยวตัดไปเป็นคลิปดีกว่าเรื่องเรื่องความโง่ Shopee Lazada Shopee นะรอบนี้รอบนี้ซื้อ Shopee นะเฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ของของในตอตอครับ โป เดี๋ยวนี้ของในตอตอแม่งถูกถูกกว่าเยอะเลยนะเว้ยอันนี้พูดจริงๆนะผมเกือบผมเกือบจะซื้อในในตอตอแล้ว ผมเกือบเกือบจะซื้อในตอตอแล้วครับ แต่ทีเนี้ยผมไปดู Lazada มันมีโค้ดนะ Lazada มันมีโค้ดส่วนลดผมก็เลยไปใส่โค้ดส่วนลดมันถูกกว่า แต่จริงๆอย่างที่บอกอ่ะมันมีถูกกว่านี้อีกนะเว้ย มันมีถูกกว่านี้อีกนะแต่ผมแม่งใส่โค้ดผิดของ Shopee กูจะบ้าตาย เสียเงินฟรีเลยเซ็งเหมือนกัน โปรโมชั่น